สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สวัสดีเช้าวันที่เจ็ดนะครับวันพฤหัสที่เจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อี พี นี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งครับที่ร้านพิเนตรออดิโอคลิปเช้านี้ ผมขออนุญาตรีวิวในส่วนของสินค้าเข้ามาใหม่ นะครับอัปเดตสินค้านิดหน่อยนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งครับแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับตัวแรกที่ผมจะรีวิวนะครับจะเป็นในส่วนของ แหลมนะครับตัวนี้เป็น คอมห้าสิบนะครับ เป็นแบรนด์ของ เอ็น พี อี นะครับตัวนี้เข้ามาอยู่สี่ตัวนะครับที่จริงตัวนี้ผมได้รีวิวในส่วนของ Facebook ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตรีวิวนะครับให้พี่ๆสมาชิกทาง YouTube นะครับผมได้รับชมกันนะครับ ตัวนี้ไปแล้วสองตัวนะครับเหลืออยู่สองตัวนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา แหลม คอมห้าสิบนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับเป็นแบรนด์ของ เอ็น พี อี นะครับก็ถือว่าเป็น <coughs> แหลมที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับได คอมห้าสิบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใส่ปาก ตัวนี้จะ ใส่ปากเอ่อ ลายเลก็ได้นะครับลายเลที่รองรับในส่วนของ รู หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้รู หนึ่งจุดห้า นิ้ว <coughs> ไม่ว่าจะเป็นปากแปดคูณแปดนะครับใส่ได้นะครับผมใส่ได้ ตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทนะครับตัวละห้าร้อยบาทไว้เดิมๆนะครับตัวนี้ไว้เดิมๆใช้งานปกตินะครับไม่มีขาดไม่มีเบียดนะครับผม ถัดมาจะเป็นในส่วนของสิบสองนิ้วโครงหล่อนะครับตัวนี้สิบสองนิ้วโครงหล่อตัวนี้ขายดอกละเจ็ดร้อยบาทนะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับเดิมๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ เดิมๆเป็นของแบรนด์ เอ็น พี อี นะครับ โอ อี เอ็ม นะครับตัวนี้สติกเกอร์ ไม่อยู่แล้วนะครับตัวสติกเกอร์ออกแล้วครับลอกออกแล้วนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ดอกละเจ็ดร้อยบาทครับใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับดอกลำโพงสิบสองนิ้วโครงหล่อนะครับผมถัดมาจะเป็นสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วของ เอ บี แอล นะครับตัวนี้ของ เอ บี แอล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสำหรับตัวนี้มีเข้ามาอยู่แปดดอกนะครับดอกเดิมๆทุกดอกนะครับสำหรับดอก เอ บี แอล นะครับโค้งหล่อนะครับดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับขายในราคาอยู่ที่ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับสนใจก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอครับ <coughs> ถัดมาจะเป็นในส่วนของ เอ่อ เสียงกลางนะครับตัวนี้เสียงกลางสิบสองนิ้วเป็นโครงสีน้ำเงินนะครับเป็น แบรนด์ของ พี อาร์ Audio นะครับตัวนี้เป็นตัวหกร้อยวัตต์นะครับโครงหล่อ โครงสีน้ำเงินตัวนี้ไม่ค่อยนานๆมาทีนะครับสำหรับ โครงแบบนี้นะครับของแบรนด์ พี อาร์ ตัวนี้ก็เดิมทุกดอกนะครับเดิมทุกดอกเหมือนกันนะครับตัวนี้ปล่อยในราคาที่ หนึ่ง พันสี่ร้อย บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมมีอยู่สี่ดอกนะครับสำหรับ พี อาร์ นะครับผมดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ตัวนี้จะเป็นตัวหกร้อยวัตต์นะครับโครงหล่อดอกเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ อี สิบสอง สามร้อย เอส นะครับ อี สิบสอง สามร้อย เอส มีอยู่สองดอกนะครับผมตัวนี้ อี สิบสอง สามร้อย เอส ตัวนี้ปล่อยในราคาที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อดอกนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นของคาเนะนะครับคาเนะจะเป็นตัวสี่ร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ สิบสอง เค เอ ขีดสองสอง Mark ทู นะครับตัวนี้มีอยู่สองดอกนะครับขายดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับดอกเดิมๆนะครับผมตัวนี้เดิมๆสวยๆเลยนะครับ เอ่อ สามร้อย เอส ก็เดิมๆนะครับตัว สามร้อย เอส สวยๆเดิมๆเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของตูดกิฟนะครับตูดกิฟแล้วก็ตูดตัวสีน้ำเงินนะครับตัว no name นี้นะครับผม แล้วก็ตัวกิฟขายตูดละแปดร้อยบาทนะครับปล่อยละตูดละแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ พี เอ นะครับ พี เอ ตัวเจ็ดห้าศูนย์นะครับตัวนี้ดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตูดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับของ พี เอ ส่วนกิฟแล้วก็ตัว no name นะครับจะอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ ใช้งานปกติสวยๆนะครับในส่วนของปากนะครับผมปากไลเลนะครับตัวนี้ ปากละห้าร้อยบาทนะครับเป็นปากอลูมิเนียมนะครับ ผมจะ ขอให้ดูนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับผมปากละห้าร้อยบาทสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ดูด้านหน้านะครับภาพสวยๆนะครับตัวนี้ ด้านหน้าปากไลเลนะครับผม เผื่อท่านไหนที่สนใจครับแล้วก็จะเป็นตู้นะครับผมตู้ เอ่อตัวนี้จะเป็นเสียงกลางสิบสองนิ้วสองคูณหนึ่ง มีอยู่แปดใบนะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมใครที่ยังมองหาดอกตู้นะครับผมตู้สิบสองนิ้วราคาถูกๆขอบเหล็กนะครับตะแกรงจะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับมีฟิลเตอร์ให้ครบนะครับสำหรับตัวตะแกรง ครบเลยนะครับด้านหลังครับผมด้านหลังก็จะเป็นเพจ เออเป็นสเปคคอนกลมนะครับตัวนี้ ลูกค้าน่าจะเล่นสองทาง สามทางมานะครับตัวนี้ สภาพสวยครับตู้เอาไปเก็บสีใหม่ได้นะครับมันจะเป็นซ้อไม้ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับมีอยู่แปดใบครับปล่อยใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับราคายังไม่รวมจัดส่งครับผมสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมตู้ sub bass นะครับ พาชมตู้ sub bass ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับผมตัว ดับเบิลยู เก้าสิบ มีอยู่แปดใบนะครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู เก้าสิบ ปล่อยใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครที่ยังมองหาตู้ W หน้าผ้านะครับตัวนี้ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับมีขอบเหล็กนะครับ ตัวนี้มีขอบเหล็ก สภาพสวยๆเลยสำหรับตัวนี้มี pot หนึ่ง pot นะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทไม่รวมส่งนะครับค่าส่งก็ตามระยะทางนะครับภาคอีสานนะครับเริ่มต้นที่สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับแล้วแต่คนส่งนะครับส่วนภาค กลางนะครับกรุงเทพปริมณฑลใบละห้าร้อยบาทนะครับภาคเหนือภาคใต้ใบละห้าร้อยถึงหกร้อยบาทแล้วแต่จังหวัดนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับมีตัวไหนเข้ามาผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับในส่วนของตู้แผ่นดินไหวของอาจารย์โจ้พงษ์พิทักษ์ก็ยังอยู่นะครับยัง พอมีอยู่นะครับ เรามีลูกค้าทางอุดรนะครับว่าจะมารับอีกสี่ใบนะครับช่วง วันสองวันนี้นะครับ จะเหลืออยู่สี่ใบนะครับผมสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรด้านหน้าเลยนะครับผมศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนั่งร้านนะครับนั่งร้านก็ยังมีนะครับผมชุดละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับชุดนั่งร้านชุดเวทีนะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับในส่วนของ ตัว rack นะครับ rack ใส่ power ก็มีนะครับ ตัวนี้ ชมครับผม rack ใส่ power น่าจะ สี่ ยู ลึกสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ ปล่อยตัวละ สองพันสามร้อย บาทนะครับมีอยู่สองตัวนะครับมีอยู่สองใบนะครับสำหรับ rack นะครับผมตัวนี้ โซนนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซน rack ไม้นะครับเราจะเป็นตู้ พี เอส นะครับผมโซนนี้นะครับ สนใจตัวไหน inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับเป็นคลิปเช้าประจำวัน พฤหัสที่เจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับผมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ